ครับในเทควันโดเนี่ยจะเป็นกีฬาที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ junior ให้เกียรติ senior นะครับเราต่อสู้กันเราก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีคำสั่งอีกอันหนึ่งนะครับคือการทำความเคารพนะครับหรือเบานะครับหรือการก้มศีรษะนะครับทำความเคารพอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเราไปดูกันครับ ครับในการทำความเคารพนะครับเราจะใช้คำสั่งว่าเคียงเน่นะครับเคียงเน่นะครับแปลว่าก้มศีรษะลงทำความเคารพนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าทำยังไง ในการปฏิบัตินะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับตรงเชิด เคียงเน่ ครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับในการฝึกก็จะต้องมีการนับใช่ไหมครับนับหนึ่งนับสองนับสามนะครับแต่เราจะไม่นับหนึ่ง สอง สามนะครับเราจะนับภาษาเกาหลีนะครับจะเป็นฮนา แปลว่าหนึ่งนะครับ 둘 셋 넷 다섯 หรือ 다섯 여섯 หรือ 여섯 일곱 여덟 아홉 열 นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการนับหนึ่งถึงสิบนะครับซึ่งเราฝึกไปเดี๋ยวเราก็จะเกิดความคุ้นเคยนะครับครับไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับความรู้พื้นฐานนอกจากที่เราจะรู้แล้วนะครับจำเป็นที่จะต้องเอาไปฝึกฝนพัฒนาเพื่อให้เกิดทักษะนะครับความชำนาญต่อไปนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ Spirit Fight Channel ช่องแห่งการแบ่งปันการเรียนรู้เรื่องการป้องกันตัวสวัสดีครับ